เมื่อนายเจ้า เจ้าจบไปแล้วนะเจ้า เต้นได้นะเจ้าลุกขึ้นเต้นได้เจ้า หน้าเวทียังว่างเนาะ
มีนิทานนมนากาเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ปูก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีคอทั้งตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี โบราณสั่งไทยสั่งสอนเป็นอุทานหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติตีใครเขา ตั้งแต่ปูพลังสอนลูกปู เริ่มอย่าเชเชไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขาว่าไม่สั่งสอนเพื่อโตให้ดี แม่ปูจึงร้องให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ปูพร่ำสอนลูกปู อยากให้ดูตัวอย่างแม่ดี ลูกปูก็งงอยู่ดี พี่พี่ก็ข้าวแกเสียดู มีนิทานลมน้ำกะเลปูนาข้าวแกตัวใหญ่ซะไม่มี ปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม่ได้ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาทั้งตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ไม่ทางน้องนาตาเลปูนาตาเกตัวใหญ่ก็ไม่มี เอาปูมาจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม่ได้ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาทั้งตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
มาแล้ว แน่
อะไรแหละ
ครับดูดูลีลานี่นางแบบเก่า
อาลีลานะจ๊ะ ท่านที่สองนะเจ้าแม่น้อยปัญญาวันนี้มาในชุดสีน้ำตาลนะเจ้าอันชุดนี้นะเจ้าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าขอจองได้ก่อนอีแม่วะ
บะบะบึกไปการนี่หนาวเนี่ยเอาไปการกาดเหย
อีป้อจำมาได้ว่ะ แน่แน่พอลีลาละ
ครับอ่าท่านท่านที่สามครับนางแบบท่านที่สาม
น้องแบบท่านที่สามมาด้วยชุดผ้าไทยอ่าสีส้มนะเจ้าแม่ลาหน้าเชียงใหม่เจ้า
แน่แน่ดูการโพสดูการโพส เออน้องๆเทศบาลมาพอไหวอายเลย
เจ้า
อัดอัดเจอพอพอ่
เอ อ ท่านต่อไปนะเจ้ามาด้วยชุดสีเขียวสดใสแม่สีวันกำแพงคำเจ้า
ท่านที่
อ่า ชุดนี้ถ้าไปกันนัดตะวันแรงนี่เซ็ตนะเจ้าเงินรางวัลนะเจ้า
เอาผมกลัวกรรมการปวดหัวกันมันนักแล้ว
อ่าท่านต่อไปนะเจ้าท่านที่ห้าแม่ลาทิพย์อื่นวันนี้มาด้วยชุดแซกนะเจ้า
อ่าดูดูการโพสท่าครับ
สีเขียวนะเจ้า
อันนี้ไม่หลวงนะเนี่ยที่ผมมันใจหุ้นยักษ์นะเนี่ยกายข้างผมไปเนี่ยเขาท่านผู้หลวงรู้นะ
ท่านต่อไปนะเจ้าเป็นแม่จันหอมปัญญานะเจ้า
อันนี้นางแบบสาวสาวเหลือน้อยนะครับ
เจ้า มาโดยชุดนะเจ้าสมัยก่อนที่แม่เขาก็ใส่จะได้นะแม่เนาะ บัดเดี๋ยวนี้วัยรุ่นมันก็เอามาย้อนยุคนะเจ้าใส่ในกันไปนะเจ้าถือว่ากลับมาใจใหม่นะเจ้า
นางแบบท่านต่อไปครับ
เจ้าแม่จันกันทัดเตียนเจ้ามาด้วยชุดลายแดงนะเจ้าเสื้อแดงเตียวขาวสดใสนะเจ้า
กาโพสท่าเรื่องไข่เจ้าหน้าที่ธุรการมาพอครับ โพสท่ามาธรรมดาครับ
แม่เจ้าบึ๊บชุดนี้ไปแสดงงานการนัดตะวันแรงเห็นเนาะ
อ่าถ้าไปเขาจะเชิญขึ้นเวทีเป็นชุดเลยครับเบอร์นี่นะ
เจ้า ท่านสุดท้ายนะเจ้าแม่ลีกำแพงคำเจ้าวันนี้มาด้วยชุดอ่าผ้าไทยนะเจ้าเป็นจงกระเบนสมัยก่อนเหมือนกันนะเจ้า
ท่านผู้หลวงว่าเมื่อก่อนนี่หลับไม่หลวงก็ย้อนชุดเนี่ยนะ
เจ้า การแสดง
ใช่ธรรมดา
เจ้าในส่วนของการแสดงชุดนี้นะเจ้าก็ จากการนำของประธานแม่บ้านนะเจ้าเปิ่นก็ได้ในเรื่องของการสนับสนุนนะเจ้าแล้วก็ทำให้การแสดงชุดนี้เกิดขึ้นนะเจ้า
ครับ
จากเดี๋ยวขอเชิญนักแสดงเดินแถมรอบหนึ่งเจ้า
อ่าโชว์แห่งหนึ่งรอบไหนๆก็ขึ้นแล้วจะรอดได้เดียวได้จะไหนขนาดน้องหนิงยังจะตกคอมา
โชว์หนึ่งรอบ
เงอเงอเงอครับ ตอนนี้อาช่างภาพถ่ายภาพแผ่นลงหน้าหนึ่งแน่นอน
เชิญเลยเจ้า
ครับ นะครับในการนำของท่านอาจารย์ที่สมัยประธานในบ้านนี่เป็นคุณ อ่า อันอย่างครับผมพูดพูดจักกับปิยา
รู้จักกันชื่อเล่นบอกรู้จักชื่อแม่เดี๋ยวต้องถามจามารี
นะครับ อ่าครับตอนตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่เขียนผ่านไปแจ้ผม อันนี้ความคิดของประธานในบ้าน เนี่ยครับท่านไหนที่ไปการกลางแล้วจะแต่งตัวย้อนยุคอะไรขึ้นบออกเนี่ยครับนี่เป็นตัวอย่างครับสำหรับคุณสุภาพสตรีทั้งหลาย ถ้าแต่งนี้ไปมีสิทธิ์ได้รุ่นเงินรางวัลทุกคืนนะครับสำหรับการนัดตะวันแดง
เจ้าก็เมื่อกี้ผู้จักกับจือเล่นคนนะเจ้าก็ประธานแม่บ้านหมู่สิบเจ็ดนะเจ้าคุณพิทยาพุทธิแก้วนะเจ้าด้านหน้านี่จะเป็นเป็นตัวผลักดันคือมีการแสดงชุดนี้เกิดขึ้นนะเจ้าถือว่าเป็นสีสันนะเจ้าของงานวันสตรีสากลแห่งอย่างหนึ่งนะเจ้า
ครับ ครับนี่รูปแบบใหม่ครับขอเสียงตบมือดังๆครับสำหรับหมู่สิบเจ็ดครับ
ปหลวงแต่ละคนยิ้มว่ะ
พอหลวงเราขึ้นเติมหาตัวเก้าหน่อยมาสมัยเป็นบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ป่อหน่อยป่อเนาะ
อ่า
อ้าว
ปอหลวงจะมีติ๊บแหมตาครับท่านปอหลวงสำราญกำแพงคำครับ
เรียกนะเจ้าพ่อหลวงสำราญ เจ้า
อ่าช่วงนี้ครับดอกไม้กันครับน้องแบมครับ
เจ้านี้ฮับดอกไม้กำลังใจเพียบเลยนะเจ้า
อ่า กำลังใจล้นหลาม โอ้โห
เดี๋ยวต่อการแสดงชุดนี้บอกคู่ว่าหมู่บ้านไหนพร้อมเจ้า
ที่แม่พาไปไหนเตอเนอร์เดี๋ยวท่านปอหลวง
ถ้าหมู่บ้านไหนพร้อมมาแจ้งเลยนะ ใครใครเต้นออกกำลังกายเจอเลยนะเจ้า
Mama si, oh mama si, marami maram samba. Mama si, oh mama si, marami maram samba. Oh mayama,
โอมายามา
oh mayama, samba ไม่มีแค่เพลินซัมบาซัมบาพาเพลินซัมบาซัมบาพาเพลินสนุกเหลือเกินและก้าวเดินยักไหล ใส่โยกก็เพราะแก่ไฟระยะเกี่ยวยักไหลยักไหลซัมบา ตะลึงตะลึงติดชังติดชิงติดชังฝรั่งลือตาเต้นรำสุขใจเหนือป่าฝรั่งมังคานีนะงงันปาริโซแมมโบอเมริกันฝรั่งก้าวกันก้าวกันยักไหลใส่โยกก็เพราะแก่ไฟระยะเกี่ยวยักไหลยักไหลซัมบา โอมายามา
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 โอมายามาแซมบ้าไม่มีแค่เพลินโลกนี้กระวนกระวายโลกนี้กระวนกระวายเหตุไฉนจึงเป็นเช่นนั้นโลกเราสร้างความฝันเธอกับฉันกิริยามากมายต่างคนต่างคนต่างฝันผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายโลกนี้กระวนกระวายเหตุไฉนเป็นอย่างนั้นมานยามา
มายามา
มานยามา
มายามา
มานยามาแซมบ้าไม่มีแค่เพลิน มามาสิ โอมามาสิมารามิกิมารัมซัมบา โอมามาสิ มามาสิมารามิกิมารัมซัมบา โอมายามา
โอมายามา
โอมายามาซัมบาไม่มีแค่เพลินซัมบาซัมบาพาเพลินซัมบาซัมบาพาเพลินสนุกเหลือเกินและก้าวเดินยักไหล ใจโยกก็เพราะแก่ไฟระยะเกี่ยวยักไหลยักไหลซัมบา ตะลึงตะลึงติดชังติดชิงติดชังฝรั่งลือตาเต้นรำสุขใจเหนือป่าฝรั่งมังคานีนะงงันปาริโซแมมโบอเมริกันฝรั่งก้าวกันก้าวกันยักไหลใจโยกก็พวกแก่ไฟระยักเกี่ยวยักไหลยักไหลสมา โอมายามา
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 โอมายามาแซมบ้าไม่มีแค่เพลินโลกนี้กระวนกระวายโลกนี้กระวนกระวายเหตุไฉนจึงเป็นเช่นนั้น โลกเราสร้างความฝันเธอกับฉันกิริยามากมายต่างคนต่างคนต่างฝันผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายโโลกนี้กระวนกระวายเหตุไฉนเป็นเช่นนั้นมันจะมา
มายามา
มันจะมา
มายามา
มันจะมาแซมบ้าไม่มีใครเพลินโอ้มันจะมา
โอมายามา
มันจะมา
มายามา
โอ้มันจะมาแซมบ้าไม่มีใครเพลิน
สาวคนดังเด้อน้อง ไผแน่น้อง ที่จองไปซ่อนปอง ชายผู้ฟังลำพัง โปรดสงสารน้อง ลำลอง แม่นส่งมา เอาใจของชายนั้นไม่แน่ ทอพันแต่รักไม่แน่แต่ตอน ตอนเคยรักเธอน้องดังดวงจันทร์ ส่วนที่นั้นเป็นอย่างลืมลงคอขอพระไทยแล้ว พระไทยแล้วแนวสาระก็มีค่าวาสนาซ้ำน้อง ซ้ำน้องที่มองขาดยาได้ใจน้องทำนี้ตั้งแต่ลำพังวาสนาสาวได้ที่สั่งหา มาลงได้ มองใจตัวเองหรืออนาถตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ตกยังน้ำก็มีน้ำตานอง สุดเศร้ามองมองน้ำตาเหมือนกันดังหรือแล หรือแลขอให้แลดอกที่ใจก็ดังดอกที่ ดอกที่ยักษ์น้องที่เอ๋ยที่ยาเย ยาเยยว่าตั้งแต่นั้นดังพันได้มากับเขา ยานแต่น้ำให้ตามเมื่อเมื่อบาน น้อยใจตัวเองเหลืออนาถโลกวินาศความรักมันหนักสมองโลกลูกน้องก็คุณน้ำตานองสุดเศร้ามองนองน้ำตาเหมือนตาลงดันดูแลดูแลของให้แลได้ดอกที่ใจว่าดังกอกเขีย ดอกที่ยาที่น้องพี่เอ๋ยพี่ยาเยยยาเยยว่าตั้งแต่นั้นพันได้สักครั้งยานแต่น้องเสียตามบ่เมื่อบาขอบคุณเจ้าโอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกาบานนอกตั้งหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนกันคนหัวใจไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมาเอ๊ะถ้าแค่บอกถ้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวาระวังเหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเราไม่ถูกใจนะโอ้ถ้าโกหกถ้าเดือนเหงื่อตกก็มองซ้ายขวาไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติถ้ากินกะปิน้ำปลาโอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกะบานนอกตั้งหลายศอกหลายวารถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนาผู้คนกันคนหัวใจไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมามาบางกอกมีน้องจริงผู้หญิงรักเมืองผู้หญิงได้ผู้หญิงจากเมืองกับผู้ชายเขาจะไม่อายใจใครคนบางกอกมีน้องจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านฉันฟ้าผ่าโอ้โหนี่หรือบางกอกคิดกะบานนอกหลายศอกหลายว่า เล่นการวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนยังคนเงินไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา วันบางกอกในเมืองจริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายเขาจังไม่อายใครกล้า วันบางกอกในเมืองจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นบ้านปานฟ้า โอ้โหนี่หรือบางกอกฮิตกาบางนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนยังคนเงินไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
จบไปแล้วนะเจ้าการแสดงของหมู่ที่สี่เต้นปะแก้วนะเจ้า
เจ้า ก็ขอเรียนประธานเนาะท่านพงษ์พันธ์ปัญหาท่านปลัดสุพรรณเสงทานก็กำนันเดชจุมมาดาแล้วก็บลงบ้านทุกๆท่านนะเจ้าจะได้ก็วันนี้เป็นตัวแทนของหมู่เจ็ดเนาะจะได้มาห้องเพลงฝากถึงกับแม่บ้านของเราทุกๆท่านเนาะคือเพลงฝากคำขอโทษเจ้าที่ผ่านจะได้ก็ขออภัยด้วยนะเจ้า ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องราวสามเศร้า ข้างอกข้างซ้ายมันถูกใจเบาเบา คนมาทีหลังอย่างเราไม่มีสิทธิ์ฝันนั่นคือเรื่องจริง ถึงแม้ต้องนอนกินก้อนน้ำตา ก็คุ้มค่าที่ตัดสินใจ เพราะทำถูกแล้วถึงแม้ต้องเจ็บเพียงใด ถ้ารักมันทำร้ายใครก็เลือกจะไปให้ไกลดีกว่า ฝากคำอำลา มากับสายลมเงาเงา จากคนเคยรักแฟนเขามีความในใจอยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้ ให้กลับไปให้เธอเห็นหน้า คำที่ยัง ขาดฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิง คือสิ่งที่ควรรักษา ส่งรอยยิ้มทั้งน้ำตา ชาติหน้าคงได้พบกัน ฝากคำอำลา กับสายลมเงาเงา จากคนเคยรักแฟนเขามีความในใจอยากให้รู้ว่า นับจากวันนี้จะไม่กลับไปให้เธอเห็นหน้า หนึ่งคำที่ยังค้างคาคือฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้น เมื่อรักสามเศร้าจบลงเสียที ชีวิตนี้ก็มีคุณค่า ศักดิ์ศรีผู้หญิง คือสิ่งที่ควรรักษา รอยยิ้มทั้งน้ำตา ชาติหน้าคงได้พบกัน หากแม้มีวาสนา ชาติหน้าคงได้ รัก กัน ขอเสียงปรบมือนะเจ้า